เวลาเกิดบอกนิสัยและวาสนา อี พี สอง นะครับ ซึ่ง อี พี แรกเนี่ยผมได้พูดในช่วง หกโมงเช้าจนถึง สิบแปดนาฬิกากินเวลาไป สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แต่ในคลิปนี้นะฮะจะเป็นภาคของกลางคืนนะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ จนถึง หกนาฬิกาคือ หกโมงเช้าเลยนะ คือ หกโมงเย็นไปถึง หกโมงเช้า สิบสอง ชั่วโมงครับ ว่าท่านเกิดในช่วงเวลาไหนตำราเขาบอกท่านจะมีวาสนาและนิสัยอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนจะไปคำฟังคำทำนายนะฮะฝากท่านช่วยกดแชร์นะครับ กดติดตามกดถูกใจให้ kritconfirm ด้วยนะ ตรงนี้จะกราบขอบคุณมากครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านใดที่อยากจะหาของมงคลนะครับ เครื่องประดับสวยๆงามๆที่แฝงความเป็นมงคลนะครับพลิกดวงพลิกชะตา ชนะทุกอุปสรรคในชีวิตเลยนะครับ นี่ผมแนะนำนะฮะกำไล kritconfirm ของผมนี้เลยนะครับ ผมได้อัญเชิญพระคาถานะครับ อัญเชิญหัวใจเลยนะของพระคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บทนะครับ มาใส่เอาไว้ในกำไลสลักเอาไว้นะ เหมือนท่านพกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ติดตัวเลยนะครับ และที่สำคัญนะฮะยังได้นำอักขระ สิบสอง ราศีเพื่อจะได้ทำให้ใส่ได้นะฮะทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะครับพลิกดวงพลิกชะตานะครับ เพราะฉะนั้นครับท่านใดที่มีอุปสรรคนะฮะเพียงท่านมีกำไลนี้เป็นกำลังใจนะฮะจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนทีเดียวท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ ทักเข้ามาในข้อความเลยนะฮะนี่กดส่งข้อความเลยนะครับ กดส่งเลยนะครับตรงนี้นะครับ หรือพิมพ์คำว่าสนใจนะครับในคอมเมนต์นะครับได้เลยนะครับ ผมจะติดต่อกลับไปอย่าลืมนะพิมพ์คำว่าสนใจตอนนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปคอนเฟิร์มกันเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในช่วง สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเขาบอกว่าเป็นคนมีวาสนาดีนะฮะเป็นคนที่เด่นด้านสติปัญญาและความรู้นะครับ แต่ตอนเด็กเนี่ยจะเลี้ยงยากเคยผ่านการเฉียดตายนะครับ หรืออาจจะต้องพลัดพรากจากครอบครัวนะครับ หรือตอนเกิดนั่นนะฮะคุณแม่อาจจะผ่าออกหรือว่า คุณแม่อาจจะแบบเคยเกือบแท้งนะฮะก่อนที่เราเกิดจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ดวงชะตาคุณนะฮะจะลำบากช่วงต้นช่วงกลางบั้นปลายจะมีลาภยศสบายนะครับท่านที่เกิดในช่วง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีฮะถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ตามร่างกายจะมีตำหนิไฝปานในร่มผ้าครับ เป็นคนมีน้ำใจ มีวาสนาด้านการงาน รู้หลักวิชา จะได้เป็นใหญ่และมีลาภยศเงินทองครับ สำหรับท่านที่เกิดในช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับดวงชะตานั้นจะเป็นคนอาภัพนะฮะในช่วงแรกๆต้องพลัดพรากจากครอบครัวหรือครอบครัวแตกร้าวแตกแยกนะฮะคือพ่อแม่จะเลิกกันหรือพ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยนะครับ คุณต้องก่อร่างสร้างตัวด้วยตนเองนะครับ แต่ดวงชะตาคุณเนี่ยจะสบายนะฮะในบั้นปลายมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่ดีแต่ให้ระวังนะครับ จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคดีความนะฮะในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนก่อนะครับ หรือคนอื่นยัดข้อหามาให้ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับท่านที่เกิดในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีฮะถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ คุณเองเป็นคนมีวาสนานะครับเมื่อแรกเกิดให้ลาภแก่ครอบครัวนะครับแต่ชีวิตคุณต้องระมัดระวังจะประสบอุบัติเหตุทางน้ำนะครับเป็นคนเอาตัวรอดเก่งนะครับมักได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากญาติมิตรนะครับท่านที่เกิดในช่วง ยี่สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือตีหนึ่งครึ่งนะครับชะตาชีวิตนะฮะคุณต้องระมัดระวังนะฮะมักจะมีโรคภัยเบียดเบียนคือไอ้โรคเนี่ยมันไม่ได้โรคร้ายแต่มันจะมีการปวดโน่นปวดนี่ไม่สบายโน่นไม่สบายนี่เหมือนกระสอบกระแสะครับรักษาไม่หายนะครับเดี๋ยวก็ป่วยนั่นป่วยนี่แต่ไม่ได้ป่วยอะไรหนักๆแต่รักษาไม่ค่อยจะหายนะครับมีมาเรื่อยๆเป็นพักๆนะครับดวงชะตานะฮะคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะครับเป็นคนที่เรียกได้ว่าเวลามีปัญหาเนี่ยมักไม่ชอบบอกชอบเล่าให้ใครฟังนะครับจนบางครั้งคนอื่นเนี่ยนะฮะเขาไม่เข้าใจคุณนะครับเวลาคนที่ไม่รู้จักคุณเนี่ยมองภายนอกเขาจะดูเหมือนคุณเป็นคนหยิ่งนะครับทำให้คุณเข้ากับผู้อื่นได้ยากเพราะฉะนั้นแนะนำคุณต้องยิ้มนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ไม่รู้จักคุณก็จะหาว่าคุณเป็นคนหยิ่งเป็นคนเรื่องมากเป็นคนยโสโอหังนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับชะตาชีวิตของคุณนะครับต้องลดความใจกล้าเกินขอบเขตนะครับเพราะมันจะเสียหายเพราะเชื่อคนง่ายนะครับอย่างไรก็ตามครับคุณเองหมั่นทำกิจการการงานคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากทีเดียวนะครับอย่าหวังรวยทางลัดเพราะจะเดือดร้อนนะครับ ท่านที่เกิดในช่วงตีหนึ่งสามสิบเอ็ดนาทีถึงตีสามนะครับชีวิตคุณมักจะประสบปัญหาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับคือจะต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัยหรือว่าที่อยู่อาศัยเป็นชื่อตัวเองไม่ได้อยู่ครับมักจะอยู่ที่มันเป็นชื่อคนอื่นนะฮะพอมีเป็นชื่อตัวเองก็มักจะไม่ค่อยได้อยู่นะครับต้องไปไปมามานะครับเดินทางตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นชีวิตนั้นมักจะไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะครับดวงชะตาคุณจะก่อร่างสร้างตัวด้วยตนเองนะครับเป็นคนใจแข็งอดทนมานะต้องสู้บากบั่นจะเอาตัวรอดได้ในบั้นปลายนะครับแต่คุณต้องระมัดระวังคำพูดคำจาคุณจะทำให้เสียเพื่อนเสียญาติพี่น้องนะครับ ท่านที่เกิดในช่วงตีสามหนึ่งนาทีถึงตีสี่สามสิบนาทีนะฮะชะตาชีวิตมักจะมีเหตุเพราะคำพูดนะครับดวงคุณต้องระมัดระวังนะครับจะมีปัญหาเพราะว่าความใจร้อนนะครับมักเดือดร้อนเพราะคบคนพาลนะครับดวงชะตานี้ให้พึ่งตนเองนะครับและดวงชะตาคุณจะดีมากๆนะครับคุณอย่าพึ่งคนอื่นเลยนะฮะเพราะว่าชะตานะครับเมื่อกำเนิดคุณจะเป็นคนที่เลี้ยงยากนะครับนะฮะแต่ว่าคุณเองนั้นจะเป็นคนมีความสามารถในตัวเองรอบวงวิจการดีสามารถตั้งตัวได้ด้วยตนเองนะครับถ้าที่เกิดในช่วงตีสี่สามนาทีถึงหกนาฬิกานะครับคุณมักจะมีตำหนิไฝปานตามส่วนต่างๆของร่างกายนะฮะจะต้องให้ผู้อื่นเลี้ยงนะฮะจึงจะเจริญดีคุณเป็นคนที่คิดมากเครียดวิตกกังวลเป็นคนเจ้าทุกข์นะครับเป็นคนอมทุกข์นะครับแต่คุณเก่งทางด้านอาชีพเก่งทางด้านช่างนะครับเก่งทางด้านเกี่ยวกับพวกการฝีไม้ลายมือนะครับอย่างนี้เอาอาหารก็ได้นะครับคุณเป็นคนรู้หลักวิชาการหลักแหลมครับเป็นที่นับหน้าถือตาจะตั้งตัวได้ก็ด้วยความสามารถของตัวเองเป็นหลักอย่าพึ่งคนอื่นนะครับอย่าหวังรวยทางลัดครับ